สวัสดีครับ กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งหลาย วันนี้เสียงธรรมจากพระไตรปิฎกได้มาพบกับท่านทั้งหลายเป็นอีกวาระหนึ่งนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต วันนี้เรามาพบกัน ในหัวข้อ เหตุแห่งความอันตรธานของพระสัทธรรม ที่มีในพระไตรปิฎกนะครับผม เจ็ด อานิสูตร พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่สิบหก หัวข้อหกเจ็ดสอง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ตะโพน ชื่ออานกะของพวกกษัตริย์ ผู้มีพระนามว่าทสารหะได้มีแล้ว เมื่อตะโพนแตก พวกทสารหะได้ตอกลิ่มอื่นลงไป สมัยต่อมาโครงเก่าของตะโพนชื่ออานกะก็หายไป ยังเหลือแต่โครงลิ่มแม้ฉันใด ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุในอนาคตกาล เมื่อเขากล่าวพระสูตร ที่ตถาคตกล่าวแล้ว อันลึกซึ้งอันลึกมีอัตอันลึก เป็นโลกุตระ ประกอบด้วยสุญญตธรรม อยู่ จักไม่ปรารถนาฟัง จักไม่เข้าไปตั้งจิตเพื่อรู้ และจักไม่สำคัญธรรมเหล่านั้น ว่า คนควรเล่าเรียนควรศึกษา แต่ว่าเมื่อเขากล่าวพระสูตรอันนักปราชญ์รจนาไว้ อันนักปราชญ์ร้อยกรองไว้ มี อักษรอันวิจิตรมีพยัญชนะอันวิจิตร เป็นของภายนอก เป็นสาวกภาสิทธิ์อยู่ จักปรารถนาฟังด้วยดี จักเงี่ยโสตลงสดับจักเข้าไปตั้งไว้ซึ่งจิตเพื่อรู้ และจักสำคัญธรรมเหล่านั้น ว่าคนควรเรียน ควรศึกษา หัวข้อที่หกเจ็ดสาม ดูกราภิกษุทั้งหลาย พระสูตรเหล่านั้น ที่ตถาคตกล่าวแล้วอันลึก มีอรรถอันลึกเป็นโลกุตระประกอบด้วยสุญญตธรรม จากอันตรธานฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุดังนี้นั้น เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อเขากล่าวพระสูตรที่ตถาคตกล่าวแล้ว อันลึกมีอรรถอันลึกเป็นโลกุตระ ประกอบด้วยสุญญตสุญญตธรรมอยู่ พวกเราจักฟังด้วยดี จักเงี่ยโสตลงสดับจักเข้าไปตั้งไว้ซึ่งจิตเพื่อรู้และจักสำคัญธรรมเหล่านั้นว่า ควรเรียนควรศึกษาดังนี้ ดูกราภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้และ จบสุดที่เจ็ด หลักธรรมที่เราฟังมาเมื่อกี้นี้เป็นเนื้อหาในพระไตรปิฎกนะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องของที่พระสัทธรรมที่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าเนื้อแท้ๆเลยที่มันหายไปเพราะอะไรนะครับผมมันก็ เหมือนลิ่มสลักที่ตอกลงไปในเนื้อในเนื้อกลองอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็พอลิ่มพอมันค่อยๆ พอมันค่อยๆพอมันเสียอีกก็เอาลิ่มอันใหม่มาตอกเข้าตอกเข้าเรื่อยๆจนเนื้อแท้ๆของกลองอ่ะไม่เหลืออะไรประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้สดับฟังนะครับผม ขอให้ทรงจำเอาเฉพาะเนื้อพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นะครับ ในส่วนที่ผมอธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยก็ พูดเป็นภาษาให้เข้าใจง่ายๆเฉยแต่ว่าขอให้ทุกคนทรงจำไว้ซึ่งพระสัทธรรม นะครับผม เพื่อที่จะให้พระสัทธรรมและคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแพร่หลาย ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อที่จะได้ พระสัทธรรมเราจะได้ตั้งมั่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้เสียงธรรมจากพระไตรปิฎกได้ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สดับรับฟังมานะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าธรรมสวัสดีสวัสดีครับทุกๆท่านครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า